โอ้ กล้องสั่น สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะเพื่อนๆ กาแฟค่ะ มาดื่มกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ สวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สิ่งใดที่บ่ดีบ่ต้องมาใกล้แม่นบ่ค่ะ มา มื้ออากาศดีเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใส ก็มีแต่ความสุขกันทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ มีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ อากาศดีดีมื้อนี้ อากาศดีสิเป็นมื้อนี้ฮอดอีก 2-3 มื้อค่ะ หลังจากนั้นสิมีฝนลง เพิ่นบอก ฝนลงแล้วก็อากาศสิลดลงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นที่ว่าเฮาได้สดชื่นสดใสอยู่กับข้างนอกว่างั้นเถอะปะ มาเด้อ กินกาแฟค่ะ โอ้ย ฟังเสียงพี่นกร้องเพลง แข่งกันร้องเพลง กาแฟหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ชื่นใจเด้อค่ะ เอื้อยก็เฮอน้ำดอกไม้แล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โอ้ย ลมพัดมีแฮงขนาดเลย บรรยากาศรอบตัวเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆ ลมพัดเย็นๆ จิบกาแฟอันหอมๆ อุ่นๆ อยู่นำสวนหลังเฮือน ดอกไม้บานค่ะ ก็แฮปปี้สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ตามแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะเด้อ แฟนเอื้อยตุ๊กตาก็ทำงานค่ะ แต่ว่าบ่ได้ เอื้อย เพิ่นยังบ่เฮอซ่อยดอก เพราะมันเป็นงานผู้ชายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจ้อเพิ่นเต๋อเพิ่น เมื่อวานนี้อากาศดีหลาย พากันย่างบาร์บีคิวกินค่ะ ก็ม่วน มันอากาศดีเนาะ คนก็เพื่อนบ้านมันก็ทำเยอะเลยค่ะ พากันนั่งตอนแลงแล้วก็ เพราะว่ามันแจ้งเนาะค่ะเนาะ มันแจ้งแล้วก็มันบ่ได้หนาวปานใด อากาศตอนแลงกำลังคัก ก็เห็นหลายหลายบ้านอยู่ค่ะที่เพิ่นย่างบาร์บีคิวทางสวนหลังเฮือน เอื้อยก็หนึ่งในนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บ ก็พากันนั่งซุมกันค่ะ คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ตามมันแต่ละวันว่างั้นเถอะปะ กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ กาแฟหมดแล้วก็เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ ที่เข้ามานั่งจิบกาแฟนำเอื้อยค่ะ มื้อนี้บ่ได้เว้าหลายเด้อค่ะ เหลียวเบิ่งธรรมชาติ แล้วก็ดอกไม้บาน สวนหน้าสวนหลังก็กำลังงามค่ะ ดอกไม้ ดอกฮอร์เทนเซียทางหน้าบ้านเอื้อยก็เต็มหนึ่ง ชมพูอ่อน ชมพูอมม่วงเนาะค่ะเนาะ ชมพูอมแดงแม่ค่ะ แล้วก็มีแต่อีกสันดอก อันนั้นก็ยังบ่ได้ อีกอันหนึ่งมันเป็นดอกสีม่วง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ออก ก็เอื้อยว่าประมาณสักเดือนหน้า เอื้อยว่ากำลังนะออกจีค่ะ ดอกกุหลาบทางหน้าบ้านก็ดอกลาเวนเดอร์เนาะค่ะเนาะ ผสมกับต้นไม้ก็งามตาไปอีกแบบค่ะ สวนหลังเฮือนก็ต้องย้องเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบานเด้อ ได้เบิ่งแล้วมันชื่นใจ ดอกไม้ก็เริ่มนะขึ้นเยอะเลยเด้อค่ะ นำเฮือนเอื้อยนี่ ขึ้นเป็นจุดเป็นจุดไป แล้วก็ให้เฮาได้อาหารตาเนาะค่ะเนาะ อาหารตาก็ชื่นใจ เอื้อยเพิ่นมักซะนี่นะ คือเพื่อนๆมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ ก็เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ